เครือข่ายโคกหนองนา อำเภอแม่ทะ ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมการปลูกข้าว ปลูกเดือนแม่ เกี่ยวเดือนพ่อ และการเอามือของอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางในวันนี้ เครือข่ายโคกหนองนาอำเภอแม่ทะ เกิดจากการรวมตัวของพี่น้องเกษตรกร ดินการปลูกพืชยืนต้น ปลูก พืชผักสวนครัว เป็นต้น โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พื้นที่โคกหนองนาและกิจกรรมโครงการผู้นำอชร่วมใจอาสาขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง สี่ กิจกรรมสาธิต
สมเด็จวงหอมท่านพนักงานจังหวัดท่านชาตรีพินนท์ ท่านโกศินทร์แสงสะอาดตัวแทนท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับท่านโสโส รักษาราชการแทน นายอำเภอแม่ทะเห็นบอกว่าป่วยนะฮะ ตอนนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วครับแล้วก็มีความเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานพิธีเปิดกิจกรรมการปลูกข้าวปลูกเดือนแม่เกี่ยวเดือนพ่อ ก็ ไม่ได้เป็นที่ อะไรอ่ะ แปลกประหลาดอะไรเพราะที่ข้างบ้านผมวันนี้มันก็ รถไถวิ่งทั้งวันตัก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 นะฮะนอนไม่หลับ
จะว่างนั่นเอา แล้วเราเราไม่นั่นเหรอ เดี๋ยวเราก็ตามลงไปลงไปปลูก ตอนนี้โยนก่อน โยนให้เป็นช่วงเป็นช่วงนะเดี๋ยวเขาก็ตามลงไปปลูกกัน
ทำมาดีแล้ว
อ่าอ่า
เอาเอากี่ต้นอ่ะตามมา
เอาสามต้นก็พอท่าน
เนี่ย
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาละแล้วก็ใช้ หัวแม่มือนำลงไปเลย เดี๋ยวมันก็ลอยตามที่ออกมา เออเออมดเอาไป มดมด มดมดยาวกว่า
ศึกษาและเรียนรู้การเป็นกิจกรรมนะครับที่วันนี้ ดำเนินการโดย
หากินทางนี้ไม่ค่อยรุ่งแล้วก็ดูแล้วเนี่ย
ร่วมกันนะครับและวันนี้กิจกรรมที่ นำ ขวัญและกำลังใจว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับท่านอาจารย์ลบ นะครับท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมเวทีครับต่อมานะครับให้ แม่ค้าดาวจารี ประเทศนะครับก็ท่านก็หานะครับมีตาเท้าจากเครือข่ายโคกหนองนา มาบริการ